พี่น้องน้ำพะนะคุณน้องมาเบิ่งน้ำกัน
ตั้งแต่เป็นซองอยู่
อึ๊บ
ต่ำน้ำแรง
ป้า พี่น้องมันรอบแรกที่เขายำเตาแปเอาไฟไปดัก ป้าจิบพะนะสุกแล้วพี่น้องปิ้งปลา สบายดีพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อฝนตกแห้งอีหลีป้าน้ำเต็มห้องพี่น้อง <laughs> ยังมาละเต็มคักมีโอกาสเต็มได้นี่มื้อแรงค่ะฝนยังมาซาละเซาตก แต่ว่าพี่น้อง เอาของใหม่มานำซื้อมาครั้งแรกได้ของใหม่นะ หน่วยละ หน่วยละร้อยบาท <laughs> ป้าน้ำเลิกส่งห้องมันจะบ่ถ่วมวะนี่ ป้าไอ้ก็ห้องกระตรงจิ๊บ โอ้ย เอาก็กำลังเอาจิ๊บมากาง ตรงละ ห้างกระตรงป่ะ เอออีพอตรงอยู่แล้วเอามันก็มืดแท้ในกล่องนี่ มืดเนาะ คึม อ้านำมาก ปลาลงโต่งหลายมันจะ มืดลี่ล่อกล่องนะก็คืออยู่
เอาที่หอดไปฟังแน่แล้ว
พี่น้องขวมไปเบิ่งปลาบืนให้เซาแปรทดสอบสอบน้ำก่อนยันน้ำมัน
ฮะ
แห้งบ่
เอาเลย
บ่เลิกเนาะไปได้
ไม่เป็นฟัง
ว่าน้ำก็แห้งเลย โอ้ ถ้าน้ำท่วมห้องบ่กล้าย่าง แต่ว่ามันบ่ท่วมมัน ไป เบิ่งปลาบืน
อืมมันอยู่ที่แฮม
เออปอหยาอัดน้ำไว้ด้วยนี่ มาแล้วเห็นปลาบืนพี่น้องอยู่ในบ่อนนั้นทางน้ำไหล เห็นอยู่
<laughs> บ่คือเลิกนะ
บ่มันอยู่ในหันแล้วงมเห็นซองเกลือแล้ว
เนี่ยเป็นเลย
เห็นอยู่ ว้ายไปแล้วนั่น
บื้นวัดแต่ว่าไงนึง
ใช่ <laughs> เอาของมาของมาของมาปะ
อ่า
<laughs> ใจแล้วพี่น้องปลาตัวหนึ่ง บไดโต้งได้สองสาวมาหลับปลาบืนทุกคน
อืมคือลายได้ปลายนะฮันคือได้เด้
พี่พอเราบไดโต้งปีนี้
ใส่ก็ได้
ของใหม่เอาไปอีกแล้ว
พอใส่บ่ได้
ของยังใหม่มัน ไห
มือขังกำแห้งบ่ได้
<laughs> ของมันยังใหม่
ป้า อืม
<laughs> อยากจุ ปลาบืน มาหลัดปลาบืนพี่น้องโอ้มันยัง เข้าเข้าก็ มันก็มืดแต่บอกกลางคันจองนะมืดลีคันจะกลางกันจอง เออมันเป็นน้ำคันจอง บัดเอาคันจองออกแล้วก็แจ้งได้สโทรศัพท์ของปัด ถือฝนบ่ได้ เออมันดักอยู่ไป
ดักอยู่อยู่นี่ หนอเห็น
ปอน้ำมากขึ้นกว่าเก่าพี่น้องวันนี้
ลงมา
สิถ่วมแล้ว เช็ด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  เจ็บได้ค่ะก็
เนี่ยที่ได้หนีนะ
พี่น้องน้ำพะนะคุณ คือไรเขาจิ้มมาวันนี้ละ แม่เขาจิ้มอยู่ร้ายเลย มาแล้วครับ ตัวเราเอาแยกไปตรง
ไปไปเราไป
น้ำลูกสาวดอกการเรา เราถ่ายยามจิบกัน
ไปเราไป เออ
ย่างมาบางใดนี่ แล้วเบิ่งตรงเกมปะ ถือเกาะ
เราอันนั้นเราใส่เราเสอะใส่อันนั้นเราเสอะใส่ช่องอืม
กระสอบ
กระสอบ
เอาลงมาเลย
นี่เฮ็ดนี่ฮะเอาเงินใส่เอา
สุดกันนำปะนั่น
เฮ็ดยาวๆหลังแง่ใส่ก้นมัน
ว้าวกันน้ำอยู่โทรศัพท์อยู่ในนี่นะ
น้ำใส่ที่ดีเลย
เออสวัสดีครับ
อ้าวมันจะภูเขานะหัวมันถึงมีน้ำเลิกนะ
เฮ็ดได้เอาที่เฮ็ดที่ได้นี่
ทำเลิกได้
โทรศัพท์สิเปียก
หางที่ท่าน
เออ
เอาโทรศัพท์
เอาเถอะ
น้ำใส่แล้วนะเออขีดเลื่อยไม่สูงแล้วก็เป็นจับเฮ็ดค่าเลยเฮ็ด
ไปก่อน พี่น้องว่าลืม จะแปรดึงก่อน
แบบตายโตเลย
เปิดแบบกลุ่มหลายปี
เออปีหน้ามากอ่ะทื่อออกแล้วก็ป้าให้น้ำไหลตายไป
อย่างโทรศัพท์เปียกไปซื้อ
เออขีดเลื่อยไม้ไม่เฮ็ดหางนี่
ทำเปียกนะขนมถือเอา
โอเค
เนี่ย
จับไว้
มาแปรดึงขึ้นมาให้เลยยันโทรศัพท์เปียกมันบ่ลง
ปีหน้าเฮ็ดแบบมันลองบ่
อันผู้หนึ่งเปียกถ้าแปรน่ะสุดกันมาก
อันนั้นมันยาวนะ คันมันน้ำแห้งเขาก็
เออสุดละยาว
ปล่อยฝนลงไอ้ที่ใส่
อืม
นี่แน่ ทำไม่ปล่อยทำนี่ก็
พี่น้องมายามจิบ
ยามมาพ่นมันเลย
หลังจากไปไล่ปลามาแล้ว
ยึดแงใส่เลยก็ได้
<laughs> ไปไล่งมมาปลา
อันลี่น่ะ
คุณตรงยาม
ใส่ตุ้มป้อง
หรือป่ามันถือนะจับไรดีเลย
พอเห็นพอเห็นอยู่อันบ้านนั้น
ปลาคอปลาคอ
เอา
เฮ้ยจับไรจะโพ้นมันก็แล่นขึ้นแล้วไปจับอยู่ว่างโพ้น เออส่วนรับเน่เน่เน่โจเกิดโจเกิด
มือใหม่ เอาขึ้นประคอใหญ่เติบได้หาเอาขึ้นเออไล่ลงมาไล่ลงมา
คือนี่ว่าเอ็มนี้เออ นี่แหละ
ใหญ่เติบ
ได้ปลาคอ
อย่าพาให้มี
เออแล้ว
เออตัวใหญ่สุด
สวบกลับเลย
สวบกลับเลยวะ
โอ้ยให้มีมีปลาตะกอน
เอาเยอะ ตัวหนักกระเมียนปลาคอละสองตัวคุณ
ปลาตะกอนจังนะ
เออ อย่า อย่ากวนมาไล่เถิงจะมาฮุบอย่างย่อเสามาถ้าเขากวนไล่ลงมามันแล่นขึ้น
เออปลามันเดินขึ้น
เออ
ยานเนาะ
เถิงจะมาเสาเสาเลยฮุบขึ้น
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
ไปเห็นตั้งแต่เป็นกองอยู่บ้านนั้น
อึ๊บ
มันต่ำแล้วมันแล่นขึ้นได้ด้วยนะ
ดึง
พยายามให้
เรา
ดึงจะเกี่ยวสเตานั่นแหละ
กองมันเข้ม
ที่มันคนได้นะว่าลงพยายามป้า
ให้ต่อหาง
ป้าอะไรนี่นะว่าอะไร น้ำโย่ใช่ไหมอย่างนี้มันแห้ง มันอังมันอยู่ว่างั้นแล้วน้ำมันทันโย่เนาะ
มาเบิ่งน้ำกันทุกคน ระหว่างยามตรงปลา
มันถึงผ้าไป
เอ้ยน้ำลายกับน้ำหน่อยตัวใดที่มันกว่ากัน
แต่ที่ยามแบบนี้ เลย ยาม
ปลา
ไปเบิ่งสิพยายามนะ
ที่เหยื่อลายปลาตองลายดิปลากระลาย
ไปเบิ่ง
ป้า
ว้าปลาดุกมาแล้วปลาดุกนั่น
อ้าวคือคนยามันเนี่ยปลาดุกเนาะ
ทำทำ ทำแห้งลงแล้วปลาดุกเนี่ยมันเริ่มลง
เออ เออ
ถ้าแม่มันตกกลางคืนได้
ระวังด้วย
แต่ซึ่งเอายามจะได้เถื่อบ่ได้ปลาดุกเนาะ
หลายกว่านี้ปลาดุก
นี่ ปลาดุกเออ
ถ้าเฮามันไล่ออกแล้วมันแรงขึ้น
ปลาขาวน่ะบ่ลงแล้วปลาดุกลง
กลับมาแล้วมันจะ
ปลา
ปลาจะ
ป่า
ขาว
กินมัน
ใหญ่ได้ลง
ตรงแล้วน่ะมันหนำอยู่แล้วมันแรงขึ้น
เออ
ต้องได้ไล่มาแต่ต้นมันเนาะไล่
พี่น้องมัน
เก่าไรมาจะป่ามันไปแล้ว
นี่คือรอบแรกนะ รอบแรกที่เขายาม
เกือบซ้ำ <laughs> ยามสามรอบ สบายดีพี่น้อง
เอาใส่อัน
ใส่ของหรือใส่กระตาใส่กระ
ตรง
ใส่กระป๋องเลยมันจัง
ตาดิ
ใส่ของด้วยปลาคอน้องจิเต้น
บ่เต้นอ่ะ
เออประกอบ
ขายปากมันหลดของ
ปาดของกับของไม่
ของไหม้ก็สิ
ปลาดุกก็ใส่
ปลาพ้นจิตโตกับซื้อของไหม้
ไอ้ละสารกองใหม่นะเอ็ด
ชื่อ
ซื้อซื้อนะฮะ
บ่
บ่ล้มไว้ปลาคอนะ
เป็นนะฮะ
ของมันปากหน่อยเพราะ <laughs>
ใจอยู่บ่
อะไรปลาดุกอะไรไป
มันมันเด้อ
เอาแต่ปลาคอเขา
ปลาลงโต่งพ้นมาปลาลงโต่ง ตาย นี่แหละ เออถือขี้ปลาเค็ง
เจ็บคือกันนะ จับแล้วมันปักมือเจ็บเจ็บ เอาหน่อยก็ใส่บ่
บ่ใส่กระยังใส่กระตานะ
มันโดด ใส่
ที่ป่ากำมลเลย
จะได้ไปเบิ่งตรงจริง
อันน่ะปลากับบ่ปฏิเสธเด้ตัวน้อยเขาก็เฮ็ดปลาแดก
เซเว่นเอาไว้เซเว่นปลาขาวเลยนะ ดองไว้
วิ่งเลยจะเป็น
ถึงได้ปลาเก่งหน่อยนะครับวะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวถาเบิ่งบัตรยามอีกเนาะ
ปลาขาวกับปลาตอง
เอาเลื่อนไปใส่เบ็ด
บางเทื่ออาจสิไปยามตรงอยู่ไฮ่นา
น้ำในคืนนี้แล้วบาทนี่ เห็น
พี่น้องอันนี้ปลาที่ใส่ตรงจิบเนาะปลาเค็งหน่อยอันนี้ทุกคนว่าอันนี้เป็นปลาขอกับปลาดุกนี่ แต่ลายเติบเลยพี่น้องอันนี้บ่หัวบ่ก็ไปยามยามไปจากเทื่อแล้วแต่ว่ารัดกับเสาแปรยามสองเทื่อแล้ว นี่ปลาเค็งหน่อย เอาเค็งเนี่ยเอาไปปล่อยอยู่น้องก็ได้ทุกคน มันบ่ตายง่ายดอก อันนี้คือแนวถอกปลาใส่จังน้อยจังสิยามอีกน้ำกะมันยังอ่างคือเก่าอยู่แปลหรือว่าหยบลงแน่หรอ อ่างคือเก่าบ่อันนี้เป็นน้ำห้วยพี่น้อง ซ้าย ห้วยขึ้นไปนี่มีแต่ไร่นาแล้วก็มีน้องเนาะมันก็เลยมีปลานะทุกคนเห็นพี่น้องถามว่าน้ำน้องบ่หลายเป็นหยังคือมีปลามันมีแหละพี่น้องเพราะว่ายามนามาปลามันก็ไข่เพาะพันธุ์น่ะเด้และปีนี้อุดมสมบูรณ์เลยทุกคนฝนก็ตกดีเฮ็ดก็ออกหลายปลาก็หลายกบก็หลายพี่น้องปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ลงโตที่สุดเลย ขอให้เป็นแบบนี้ทุกๆปีคือสิดีใจเนาะสลัดว่าบอกอเราไปยามโต่งน้ำลุงแล้วทุกคนเหลือแต่เสาแปรกับสลัดเดี๋ยวใส่เสาแปรยามโต่ง ยามจิบนั่นแหละ มันสิบ่อันนั้นบ่เสือเพิ่นผัดอันนั้นเนาะ เพิ่นบ่เอาเสือเขาใน แล้วบัดนี้เสือมันเปียก อันแหนนเยอะคันแหนนน่ะขี้เหงื่อลายคันบ่แหนนขี้เหงื่อบ่ลายปานใด มีปลาอยู่บ่ อุ้ย ปลาใหญ่ดิ้นอยู่ทั้งเทิง ดิ้นอยู่หน้าโต่ง จะลงอยู่ได้น้องกับปลาจิบก่อน <laughs> เอารถบัดนี้ <laughs> เอื้อยละตื่นปลาได้เสียงนังกรวงแบบนี้มันบางตัวก็เต้นขวมเสยเด้อันนี้ขอบโต่งนี่บ่ได้เอาอันพดไม้อัดไว้ปีนั้นน่ะอีพ่อแปลงดีดีพี่น้องในข้างโต่งนี่ฝนบ่ตกจักดีแล้วจนแล้งจนเบิดปีบัดปีนี้เราบ่เราบ่แปลงบ่หยังเลยปลามันธรรมชาติเลยแล้วอ่ะจังมาใส่โต่งผัดพ้นดีปีนี้นะ <coughs> บระบัดดีหลายกับปลาบ่บ่ได้โต่งปลา บระบัดบ่ดีปานใดก็ได้โต่ง <laughs> ตัวใดถือก็เอาตัวใดบ่ถือก็ปล่อยไปนำพี่น้องเอ้ย
ถ้าตัวป้ามันก็ถึงบุตรโตเนาะ
<laughs> บ่มันไปอยู่แล้ว
ไปทางขางเขา
แล้วก็โต่งลุงอยู่ทางลุ่มก็ยังมีอยู่ แล้วก็โต่งอยู่ลุ่มลุงเราโต่งสองโต่งผู้ใด
ขาว
อืมปลาขาวขี้เหงื่อหลายเนาะแต่ว่ามันอยากลวดขี้เหงื่อไปแล้วน้ำเริ่มนิ่งแล้วตอนน้ำอิดฝนตกมาขี้เหงื่อหลายหลาย คันน้ำอันห้วยขึ้นสูงก็มีโอกาสถือขี้เหงื่อสูง เฮ้มาแล้วมาสิดึงซอย หนัก หนักอยู่แล้วเพราะว่ามันต่ำต่ำกันกับน้ำเด้ เด้ปลาบ่ แล่นขึ้นแล้วปลาซะ เอาตัวนี้ก่อนที่มาเอาตัวเพิ่งพี่ ปลาปลาซิวพี่น้องบัดปลาซิวก็ถือจิบนะเงึดเงึดเด้ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันทุกคน <laughs> ไก่น้ำแล้วก็ปลาคอใหญ่นี่ก็ลงน้ำเสือเด้อนี่ ปลามันบ่ไปบ่นักกะตาคือดินบ่แลบบ่แลบเลย ปลาทำมัดน่ะจับทกน่ะจะแม่นจักทกน่ะมันก็หลุดออกเสือเนาะ เอ้ยปลาคอ อู้ปลาคอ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 โอ้โอ้ไปไปไปบ่ เศร้าขี้เหนียวเลยเด้อบ่คันมันบอลนี่บ่ขาดก็บ่เป็นหยังอ่ะมาเบิ่งปลาทุกคน โอ้ย ปลา ปลาเค็งใหญ่ก็มีแต่ยังบ่เห็นปลาคอใหญ่อยู่ อันนี้มักฮ้อยจักมันมาใส่พี่น้องถือกลายเนาะคำแห่งก็ถือกลาย ก็ใหม่เด้อ
ลงไหนอยู่
พี่น้องบอกก็ก็สลอยสิเมื่อเอาไฟบัดนี้สิอยู่จิบอันนี้ ส่วนปลาเค็งเนาะของใหม่กับอีนี่รอนี่พี่น้อง
เปิดกล้องอะไรก็ออดออดออด
เซว่าบ่แยงก็จะ
พอดีกัน
ป้าได้จะเกือบครึ่งของ
เครื่องของเครื่องเราพอนะ
ครึ่งเนาะ
พอของเขามันพุ่ง
ของมันทองปุ้ง ไปไปเมื่อวันนี้หาเมื่อบัดสองอันเลย
เสียใจสาวๆกระตามมาละเออตามกับคู่เนาะ เดี๋ยวถืออย่างกายหนา
ของได้ฮอดกิโล
อย่างกายหนาจิ๊บแล้วก็พลานแล้วก็ลงไปยามไหม
ฮอดกิโลสองของของกระตาน
ไปพี่น้องเมื่อกัน
ฮอดกิโลเลย ฮอด
ของนะกายล่ะ
อันนี้ก็โลไป
ของก็โลไป
อืมสามโลละ
พอดี พอดีสามโลไปยังบ่บัดนี้
ก็เก่งมันๆเดี๋ยวนี้นะครับ
เอายังอยู่บ่
เอาไฟและโซลาร์เซลล์โทรศัพท์เอามาแล้ว ฟ้ายุงจนกินหูมันค่ำเลยระหว่างถ่ายยามโต่งทุกคน เซาแปเอาไฟไปดังอยู่ไก่โต่งเนาะเพราะว่ายุงก็หลายพี่น้องกับจะปิ้งปลานำ แหมติโต โดดมันอยากสั่นนะจักหน่อยระวังมันไหมมือเด้อ ดังไฟอยู่จิบพี่น้องมันหนาว ผู้บ่เปียกนะคือเฮากับเซาแปนะบ่รู้สึกว่าหนาวแต่ว่าคืออีพ่อน่ะสิหนาว <laughs> เราเปียกแต่มาเราเลี้ยงงัวตั้งแต่เว้นพุ่นพี่น้อง แต่ว่าจะเมานะคะก็ มาวางฝนเริ่มสิเซาแล้ว อ่ะกินปลากินดังไฟพิง ตรงมันกะขี้เหงื่อบ่ลงลายปานใดน่ะหรอพ่อ เออ ทุ่งยางจังซั่น ทุ่งยางปลาบ่ จะว่ายามได้แล้วบ่จักค่ำแล้วทุกคนเริ่มบ่เห็นหุงแล้ว จักตะเวนบ่เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> ยินแต่เสียงกบเขียดฮ้องสนั่นเลยวันนี้ ค่ำแล้วทุกคนตอนนี้ก็ถ่ายามโต่งเนาะมีกองไฟพอดีไหลยุงกับไว้ปิ้งปลาทุกคนสลอยกับบ่เกาะมือเอาเขา <laughs> เป็นไรหนาวบ่ <laughs> เสียงกบเขียดฮ้องสนั่นเลยพี่น้อง ทุ่งนา <laughs> แบกน้ำใหม่มาใส่ไฟ สิดังเบิดคืนจนแจ้ง <laughs> พี่น้องวัง ทิ้งไฟอุ่นได้สแปรยามตรงต่อยเพราะว่าผ่านไปประมาณอันนี้โดนสุดเลยทุกคนประมาณสิบห้านาทีเนี่ยแต่เก่านะยามทุก <laughs> ทุกทุกทุกอ่าประมาณห้านาทีหรือหกนาทีเนี่ยทุกคนตอนนี้สิบห้านาทีเฮ้ยมันสิดึงยากพี่ดอกวันนี้ มืดแล้วพี่น้องไฟก็บ่มี <laughs> มีแต่ไฟโทรศัพท์ คือคือจังอึ้งลึงอยู่ไป ขี้เหงื่อลายปะโทปะจัก คำยามซ้ำคำ พอจักเราไปเอายัง <laughs> โซเฟียตรงขึ้นมาบ่ได้
อ้าวหนัก
<laughs> เบิ่ง ดันน้ำดิ
แล้วน่ะ
น้ำดันบ่ผิด มื้อนี้น่ะสิเห็นยามตรงจักมันจักเทื่อแล้วพี่น้อง
บ่ได้เฮิง
ได้แล้วบ่ ปาด เบิ่งจักผู้ใดสิจับคันซ้ำบัดนี้ ขี้เหงื่อลายอีหลีโล ปลาก็หลายขี้เหงื่อก็หลายพู้ อืม บ่อยากออกเนาะมันแน่นแฮง งานหนักเติบเด้อพี่น้องตอนนี้ เออมันคากับไม้ ดึงขึ้นอีก
มันจะปล่อยปล่อยปล่อย โอ้โห
ทอกทิ้งปลายังลอยเดี่ยวๆอยู่ ช่างมัน
อืม
ให้มันลงซะ
อืม
ไป เอาปลาใหญ่ ที่มาเบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้ สนายมันลงน้ำ อืมปลานะบ่เห็นเนาะปลาขาว อืม ทุบไปเลยมาแล้วเราจะไปสระน้ำหลังเออ ปลาตองลายแห้งพี่น้อง ส่วนนั่นน่ะมัน
มันลงเลย
อืม ปลาพี่น้องหอมนี่ถือว่าลายแล้ว คันซ้ำตักเอาปลาดุกดีกว่าวะ
ครับครับ อาการเพื่อโต
จับเสือเข้าไปเฮ็ด
คือ
ระวังเด้อ จับโยนจะทาง จับปลาดุกเสย <laughs> ปลาดุกสี่ตัวแปลว่าแม่นสาม <laughs> ได้แม่นอันนั้นก็แม่นปลาดุก โหเสียดายปลาใหญ่เต้น ปลาหลายเติบละ แต่คนมีแต่ปลาเนี่ย คุหลายอันบ่ อันนี้ปลายังปลาตะเพียนบ่นะบ่แม่น ปลาตะเพียนคือหน่อยแท้ ฮะ
ยังเนาะ
เออ มันแถวทงแหยงแคนดี้นะมาปิ้งมาปิ้งปลาก่อนพี่น้องมัน ปลาได้หลายเลย ไฟกองมักใหญ่เลย ไป พี่น้องสลอยเอาโซล่ามาแล้วสลอยเอาไฟมาแล้ว
สองอันห้าอัน
ปิ้งปิ้งปลาวันนี้ป๊าดไฟคือแดงงามแต่ทุกคน เอาไม่ปิ้งมาเลย
วันนี้เขาบอกว่า
เซาแปนะขาดบ่ได้คือข้าวจี้ท่าไข่เพิ่นเพิ่นบ่ได้กินข้าวเด้ ปกติมื้อนี้เพิ่นขอกินข้าวเด้ปลาขาวเฮาใส่เอามาปิ้ง กินข้าวแล้วลอย
นะ
ยังเหรอ
หนักหนัก
บ่ได้ใส่ขี้มันบ่ พี่น้องหลังจากเลือกปลาแล้วก็ สาวๆเพิ่นเฮ็ดแนวกินเนาะ ส่วนสาวแปก็เฮ็ดข้าวจี้ทาไข่เพราะว่าเบิ่งในไฟนะพี่น้องแดงเฮ็ดจึงครึ่ง เอาปิ้งพอดีสองอันเลย นั่งซ้อมปลาพี่น้อง เพราะว่าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้มีเทื่อหนึ่งหรือหลายเทื่อเติบเนาะที่ว่าปลามันสิมากน้ำเอ้ยที่ว่าน้ำมันสิมากแล้วก็ ปลาลงโต่งอะทุกคนโอ้เสียงผู้บ่าวส่ำน้อยบิดรถพี่น้อง
หลุดมา
ค่ำมาแล้วออกงาน มื้อนี้พี่น้องเอ้ยฟ้าฝนเป็นใจ อยากกินหยังเพิ่นก็บ่ให้กินเพิ่นอยากให้เอากินนั่น
เป็นปากเลย
ปิ้งปลา พี่น้องเอ้ยพอ ปลาจิบหั้นนะ เละเบิด มันถืกขี้เหงื่อหลายแฮงป้าใหม่พอ แม่นหยังแม่นยาบัดนี้
น้อง
มาเหมือนกันเนาะ
ยังใหม่มันก็เป็นอุ่มคักแท้นี่
ป้อนจะน้ำเลยลูก
ป้าพี่น้องระวังท้ายามตรง มาเสอะใหม่ออกแนบจิบก่อน
อืมน่าถือเลยโอ้ปลาเนี่ย
ปลาก็บักหลายอยู่ในใหม่นะ
ปลาไม่มีลุ่ม
เอาขึ้นนี่ก็เคิกเคิกหน่อยนึง <laughs> ระวังตกเด้อลอย ระวังระวัง
มันจะลุกแล้ว
ลุบเลยพอวะปลามันออกทางปากโต่งหมดแล้วพอเอ้ย เอาใหม่เอาก่อนก็ได้ยันจิบขาด
เขาบนหัดใช่ไหมกัน
เอาเอาคนไม่ขึ้นก็
นะ
สุดคนชีวิตก็ต้อง
ป้าใหม่อะนะ
คนก็นักนักเลย
ปลาหลายเลยนะกดมันนี่กะ
สี่ห้าคน
ตามมาตาม
อาจารย์ไหม
ซ้ำหรือเปล่า เบิ่งไปเอาซ้ำก่อน
ทำ
อืม
ล้างมืออะไรที่
โซแปะข้าเห็ดนอกกิน
จับมันขึ้นมาสาม
โอ้
เห็นมันมาจับมันบ่ทัน
เอาลงได้เลย อึ๊บเสา ป้าปลาดุกปลาคอนะถึกลายดิเพราะมันเขิกได้นี่ป้าถึกลายดิ
ไปลูก
ลุก
เอาเอาใหม่เอาก่อน <laughs> ใหม่ลายแฮงผู้อันป้านะบอลใหม่แล้วก็บักลายหนึ่ง
ได้แล้ว
ก็อันใดกัน
ปามาเอาใหม่อ่ะได้ก่อน
ก็เอาใหม่ออกดูก่อน
เอาไอ้เอาคือเอาอีโบมานำ
เอาเออแม่จริงเลยนะ ตายเลยมาหมดครอบครัววันนี้ <laughs> จริงก็มายามโตกแล้วเขาวันนี้นะ
เงี้ยเสียงมันหัวฮ่าฮ่าฮ่า
ก็เดียวผู้ใดหัว
เก็บไปมาทำได้โอ้
บงแน่ผู้อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มพี่น้อง ก็สิมานอยู่ดอกมื้อนี้มาบดครอบครัว ระวังเด้อ
ม่วน
ผ้าบ่มีบ่
นี่เห็นแล้ว
ตัดออกทั้งขานี่
ก็เอาออกให้ได้
หยังเลย
งามให้เว้ย
ให้ย่างความพุดบ่
อืม มันกินเลยเมา
โอ้มันขึ้นรถจริงๆโอ้มันยางสองรถ
<laughs> เลิกกับบ่เลิกปานใด
เส้นคาต้น
เพียงขา
ไปแล้วนะไปไหน
เลิกได้บ่นี่
เป็นอะไรนี่น่ะเอาใหม่ออกบ่กำลังถือบ่ตา
ผู้ใดมาน่ะนะ ป้อมก็มาเอาเนี่ยมันย่านน้ำมันก็ฮู้จักย่านอยู่อีตนละ อย่าคว้ามันมันย่าน
เอาสิเอาสิ
มันก็ฮู้จักย่านน้ำเนาะ
มันอยากลงอะไรได้เกือบจุกจะไปหรอ
เกือบไปที่เซียนทีก่อน
เกือบมันสิเฮีย มาป่าเห็นมะบ่ย่านก็ยัง เกือบเพิ่นสิเฮียอยู่ดอก
แล้วปาก
บ่หัดไปติ มา เอาขึ้นมาขึ้นมาคนเก่งโอ้ยตายหลุดปัน
เอาไปค่ะ
ป้าก็ลืมปิดกล้อง
ที่
<laughs> จึงเป็นยังเป็นยา
ไปทางทางไหม
เป็นแนวพี่น้องขี้เหงื่อร้านมาซอยเก็บปลาโอ้ยเป็นสะออนปลา
พี่น้องค่ะ
นี่นี่
โอ้ย
ใช่ของ
ใครพาของไงดูใคร <laughs> ตอนใหม่ๆก็หัวอยู่เฮิงไปแล้วมันเฉียกมือ
เออปลาดุกปลาคอนะ
โอ้ยจะว่าจะเป็นรู้จักความเถอะเด้จะขายของใส่ปลา
ใช้ใช้ใช้
มาแม่ใครเห็นไหม
ปลาอะไรจริงนะ
เออเด้จับใส่มันนี่อย่าให้มันจับปลาเค็งเดี๋ยวมันจะปักมือมัน
จับใจเด้อ ปลาคอ
ใช้หมักไข่
จับใส่
ข้างหลังนี่ก็มีนี่เราเอาหน่อยก่อน
จับใส่กล้อง
โอ้ยเก่ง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 โอ้ยสาวแปรมีผู้มาเก็บปลาซอยแล้วพี่น้อง
เก่ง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 
วันพฤหัส
สาวร้อยตกงานแล้วบัดนี้ เพิ่นน่ะเอากำปลาคอยอีกอ้าจับใส่เสื้ออีก
มันลงแค่ปลารถ
โอ้แหงย่องแหงจับเลยจับระวังปลาเค็งปักมือเด้อ
เอาตัวนี้
อุ้ยทำไมงูอ่ะ
โอ้ปลา
ปลาใหม่นี่คืองูหาพวก
เบิ่งเบิ่งปลากิ่งได้จักโตนี่นะ ว้าได้หลายเติบเลย แหงย่องแหงยักจับพี่น้องไอ้หลานมักย่องแม่ผม
กำลังลงกำลังปวดที่
เอาลงเดิน <laughs> ปลาสิไปเบิดแล้วปลดแล้วแล้วบ่กินเหยื่อ
มึงได้ของพวกร้ายของเฮา
ก่อนใหม่ก็ซ้ำกับงูพี่น้องผู้ลงข้างล่าง ปลากำลังลงไปมามาอันเอาขี้เหยื่อออก ไปทุกคนเดี๋ยวไปอันปิ่งปลาก่อน ปลาเจ้าแปรจีเขาจี ไหมแล้วไป
อืม
มันห่อนเนาะ
อืม
ซาวเกลือ
เปิดที่อยู่ได้เฮิงบ่เด้เนาะ ทางนั้นก็ยามจากไปเบิ่งโต่งนะคนโต่งนั่นน่ะปลาลายลีลอโต่งนั่น
อย่าบอกบอกบอกไอ้ที่ไทยเอง
อืม
เอาที่ไอ้ที่เด้อ บอกไอ้ไทยเอง
มันเดือดร้อน
จะถือหัวอร่อยอร่อยกับปุ๊บร้าน นี่ปลาได้หลายเติบพี่น้อง
เอาบ้างไอ้ที่ไทยมา
ปิ้งปิ้งแล้วปิ้งแล้ว
มาใส่ไพ่ไป
ปลาได้หลายเติบ
คุณใส่ไพ่ไป
ปลามาปิ้งไว้มะมาปิ้งก่อนดูเลย จังสุกไว้ตัวหนึ่ง บ่แม่นหยังเราหิวข้าวแล้ว
นี่มะ
อืม
กินนี่กิน
ไปไปน้ำอร่อยนะ
ถึกอันบ่ให้มันถึกเขาก็ยังมันสิขาวเออ
มาใส่ใส่ใส่
อ้า วเก่ง
ที่เขาอนาคตคือสิเป็นยูทูบเบอร์ช่องดังอยู่ดอกพี่น้อง
เสียผ่านแล้ว
ตั้งใจแฮง
เอาแต่บอกเอาสิ
คือควันไฟ เดี๋ยวเห็นเลย
สุกแล้วพี่น้องปิ้งปลาป้าปิ้งปลาขาวห่อนลีไฟนะมันแห้งอลีรอ จีปลาคอใหญ่ก็สุก
พอมันมัน
<laughs> ป้ามันลีปลาขาวน้ำมันแล้ว
ซาตัวนี้ใหม่เลย ตัวนี้สุก
อืม เบิ่งดูเลยขออนุญาตเบิ่งก่อน
เป็นบ่ปะ
เขากินกินเขา
อ๋อ อ้าว
กินสองคนเท่านี้ แต่บ่ได้กิน ไม่เอาเรือให้เพิ่นแกะดูเลย
อ่ะมันหอนนะกิน
เอาตัวนี้ออกก่อน ร้านเด็กซอย
อ่ะแค่
อ่าพี่น้องกินข้าวเด้อ
อ่ะอันได้ได้เลยอยากได้มันเลย
เออมันอยากกินปลา ห่อนเลยเด้
ไปแล้ว
ปลานะเป่าโทรศัพท์
เบอร์ป่ะมะ
อ่ะกินข้าวพี่น้อง ปิ้งปลาขาวมุน
เออแต่คนกินเขา อ่ะ
สิบ่มีกลางบ่
ควรไปเฮ็ดจังคุณ
กลางหลายเด้
ปลาในกลางร้านนะ อันนี้อันนี้อ่ะ อ้าวเอาเขาเนี่ย
อืมแซ่บเลยปลา
เอากินเลย
มัน
บ่กิน ปล่อยเลย
อืมแบบเนาะ
อืมมัน
โอเคหมดแล้ว
อืมหอมมันเลย
ขอกล่างมาแล้ว
ปลาขาว
อืม
อืม
จับเห็นไหม
เรากินป่ะ
อืม
อืมแบบจะกินแบบไหม
อืม
พี่น้องปลาจีกับปิ่งปลาขาว จังไดคนถือไฟคืออดแต่ อืม เป็นหยังที่ลงโตที่สุดเลย ครับ
เอามากิน พยายามข้างหน้าเขานะ
ข้างหลังไปพยายามเป้าอะไรอยู่ ทุกคนกินข้าวแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวนะถ่ายยามโต่งปลาบัดนี้บอกก็กับลูกเมื่อแล้วบอกก็ปลาดุกปักมือ เดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปพี่น้องถ้ารุ่นว่าเฮาสิได้ปลาลายสำใดเนาะค่ำคืนนี้เดี๋ยวสิอยู่นี่จักหน่อยจักสองชั่วโมงก็บ่จักเนาะ ไปพี่น้องพอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย ถ้าถ้าเบิ่งคลิปต่อไป